นี่มูเก ศศลีกระซิบกับคนขับรถ คืนนี้ไปที่วอนกังไหม วอนกังเป็นคาบาเร่ในมองซู มูเกขยิบตาซ้ายพลางอ้าปากหัวเราะเบาๆ เขาเองเป็นคนหนุ่มตัวเตี้ยล่ำสันแบบเดียวกับเฒ่ามูเกอผู้พ่อ ลักษณะห้าวหามแบบคนที่ยอมจ่ายเงินเหรียญสุดท้ายโดยไม่คำนึงถึงวันรุ่งขึ้นว่าจะเป็นอย่างไร ขณะที่น้องสาวของเขากำลังเดินออกมาเขาตีก้นหล่อนป้าบหนึ่งแสดงความรักฉันพี่น้อง เอเตียนแทบจำสถานที่ขึ้นลงลิฟต์ไม่ได้ ซึ่งก่อนหน้านั้นชวนให้ไม่สบายใจนัก เมื่ออยู่ภายในแสงไฟที่แกว่งและดูลึกลับของตะเกียง มาบัดนี้บริเวณนี้ดูว่างเปล่าและสกปรก แสงสว่างสีเทาของยามกลางวันผ่านหน้าต่างที่มัวซัว มีสิ่งที่แจ่มใสอยู่อย่างเดียวคือเครื่องยนต์ เพราะประกอบด้วยทองแดง สายเคเบิลเหล็กมีจระบีชโลมอยู่ หมุนไปโดยเร็วเหมือนริบบิ้นสีดำ มู่เร่อยู่ข้างบนและโครงนั่งร้านมหึมาซึ่งใช้แขวนมู่เร่เหล่านั้น ลิฟต์และรถซึ่งดูเป็นกลุ่มก้อนโลหะที่แปลกประหลาดเหล่านี้ทำให้ห้องมืด เนื่องจากสีเทาทึมของเหล็กเก่า ล้อรถที่วิ่งกึ่งกลางสันพื้นเหล็กไม่ได้หยุดและถ่านหินที่กำลังถูกเข็นไปก็ปล่อยฝุ่นละเอียดออกมาทำให้พื้นดินผนังและคือคาตอนหัวโครงงานมีสีดำ ชาวานไปมองดูที่กระดานป้ายในสำนักงานของเจ้าหน้าที่รับแร่ซึ่งเป็นห้องกระจกเล็กๆและกลับออกมาด้วยความโกรธ เขาพบว่าทางบริษัทไม่ยอมรับถึงสองรถและเพราะคันหนึ่งใส่ถ่านหินไม่เต็มจำนวนและอีกรถหนึ่งเพราะว่าถ่านหินสกปรก ให้มันได้อย่างนี้สิ เขาตะโกน หมดไปอีกยี่สิบซู นี่เพราะไปรับไอ้คนขี้เกียจมีแขนก็ใช้ประโยชน์ได้แค่หางหมู สายตาที่มองดูเอเตียนบอกให้รู้ถึงความคิดที่ไม่ได้พูดออกมาทั้งหมด เอเตียนคิดอยากจะตอบด้วยกำปั้น แต่แล้วเขาก็ถามตัวเองว่าไปยุ่งทำไมกัน เขากำลังจะไปแล้วยุติกันที แกหวังอะไรไม่ได้หรอกในวันแรกมาเออไกล่เกลี่ยพรุ่งนี้คงดีขึ้น อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังคงเครียดราวกับจะคอยหาเรื่องกัน พอเข้าไปในห้องตะเกียงเพื่อส่งตะเกียงคืน เลอวากก็เริ่มทะเลาะกับคนดูแลโดยโทษว่าทำความสะอาดตะเกียงไม่ดี ความเครียดค่อยคลายลงเมื่อเข้าไปในโรงแต่งตัวซึ่งไฟยังคงติดอยู่ อันที่จริงเตาออกจะมีถ่านมากเกินไปด้วยซ้ำเพราะมันกำลังลุกโพลง แสงไฟจากภาชนะใส่ถ่านสีแดงเพลิงนี้ทอดไปบนผนังห้อง ทำให้ห้องที่ไม่มีหน้าต่างนั้นดูราวกับลุกติดไฟ คนงานส่งเสียงฟืดฟาดอย่างยินดีเมื่อยืนห่างมาเล็กน้อยและย่างตัวเอง ไอพุ่งออกไปเหมือนหม้อซุป พอด้านหลังอุ่นดีแล้วก็หันมาด้านหน้า มูแกสลดกางเกงลงเพื่อให้เสื้อเชิ้ตของหล่อนแห้ง พวกหนุ่มๆล้อเลียนหล่อนแล้วทุกคนก็ระเบิดหัวเราะ เพราะหล่อนยื่นก้นให้พวกนั้นอันเป็นวิธีที่หล่อนแสดงความเหยียดหยามพวกเขา ข้าไปละ ชาวานพูดหลังจากเก็บเครื่องมือของเขาใส่ตู้ ไม่มีใครขยับเขยื้อน ยกเว้นมูแกสที่รีบตามเข้าไปและบอกว่าเขาทั้งคู่จะกลับมองซู ทุกคนยังคงหัวเราะต่อเพราะทุกคนรู้ดีว่าชาวานไม่ต้องการเกี่ยวข้องกับหล่อนต่อไปแล้ว ขณะเดียวกันแคทเธอรีนซึ่งมีท่าทางไม่สบายใจกระซิบกับพ่อของหล่อน มาเออแสดงความแปลกใจในตอนแรกแต่แล้วก็พยักหน้าเห็นด้วย และเรียกเอเตียนให้มาเอาห่อผ้า นี่แน่ เขาพูดเสียงต่ำ ถ้าแกยังไม่มีเงินก็เห็นจะต้องรอจนถึงวันเงินออก อยากให้ฉันจัดการเรื่องเงินยืมก่อนไหมล่ะ ชายหนุ่มอึกอักอยู่ครู่หนึ่ง เขากำลังคิดจะขอเงินค่าแรงสามสิบซูแล้วก็จากไป เขาอายที่จะพูดต่อหน้าหญิงสาวที่กำลังมองเขาอย่างใกล้ชิด บางทีอาจจะคิดว่าเขาพยายามออกจากงานก็ได้ ข้าให้สัญญาอะไรไม่ได้หรอก มาเออเอ่ยต่อไป พวกเขาอาจจะไม่ยอมให้ก็ได้ เอเตียนตัดสินใจไม่ปฏิเสธ ใช่ พวกบริษัทอาจไม่ให้ เขาเองจะไม่เป็นหนี้บุญคุณใคร และเขาอาจจะไปหลังรับประทานอาหารแล้ว และแล้วเขาก็เห็นความชื่นชมของแคทเธอรีน ยิ้มน่ารักของหล่อนและสายตามีไมตรี ตลอดจนความยินดีที่ได้รับช่วยเหลือเขา และเขาเองก็โมโหตัวเองที่ไม่ปฏิเสธ ทั้งหมดนี้จะมีประโยชน์อะไรกัน เมื่อพวกเขาพากันสวมรองเท้าพื้นไม้และปิดตู้เก็บของตัวเองแล้ว พวกมาเออออกจากโรงงานแต่งตัวตามหลังคนอื่นๆ ซึ่งทยอยกันออกไปทีละคนทีละคน หลังจากผิงไฟจนอุ่นแล้ว เอเตียนตามพวกมาเออไป ขณะที่เรอวากและลูกชายของเขารวมกลุ่มอยู่ด้วย ขณะที่ผ่านโรงร่อนแร่ก็ประสบเหตุการณ์หนึ่งเข้า โรงร่อนเป็นโรงใหญ่มหึมา ซึ่งมีขื่อคาดำมะเมื่อมเพราะฝุ่นถ่าน มีหน้าต่างบานเกล็ดใหญ่ปล่อยให้ลมพัดผ่านเข้ามาได้ตลอดเวลา รถถ่านหินซึ่งตรงมาจากสถานีขน จะถูกนำมาและกรรมกรยกเทถ่านหินลงในกรวยใหญ่มีลำรางเหล็ก ซึ่งทั้งทางซ้ายและขวาของรางนี้กรรมกรหญิงทำหน้าที่ยกแร่ ยืนอยู่บนขั้นบันไดใช้พลั่วและคาดแยกก้อนหินออก และผลักถ่านหินที่สะอาดลงไปตามราง ถ่านหินดีจะไหลลงปล่องสู่รถไฟที่จอดบนรางเบื้องล่างโรงแยกแร่นี้ ฟิโลแมน เรอวากอยู่ที่นั่น หล่อนเป็นหญิงร่างผอมซีดขาว ใบหน้าเล็กแหลมซูบแบบคนเป็นวัณโรค ศีรษะของหล่อนมีเศษผ้าขนสัตว์สีฟ้าคลุมอยู่ ทั้งมือและแขนดำมาถึงข้อศอก หล่อนกำลังเลือกแร่อยู่ที่พักต่ำลงไปจากยายแก่แล้งทึ้ง แม่ของนางเปียรอง ใครๆเรียกแกว่ายายบือเร่ รูปร่างน่ากลัวตาเหมือนนกเค้าแมว ปากเม้มสนิทเหมือนถุงเงินคนขี้ตืด ทั้งคู่กำลังปล้ำสู้กันเป็นการใหญ่ แม่สาวหาว่ายายแก่กวาดเอาหินของหล่อนไป ทั้งที่หล่อนสามารถเก็บได้จนเต็มตะกร้าภายในสิบนาที โดยที่บริษัทจะจ่ายให้ตามราคาต่อกระจาด ดังนั้นการทะเลาะกันจึงเกิดขึ้นเสมอ ทั้งคู่ผมปลิวว่อนหน้าสีแดงเต็มไปด้วยรอยนิ้วมือดำ เอาเลย ให้แกโดนดีเสียบ้าง ซาสลีตะโกนบอกเมียเก็บของเขา พวกผู้หญิงเลือกถ่านหินพากันหัวเราะแต่ยายแก่หันควับมาทางเขา ไอ้ระยำ เอ็งน่ะทำไมเอ็งถึงไม่ยอมรับเป็นพ่อไอ้สองคนที่เอ็งทำนางนี่ท้องล่ะ คิดดูสิ นางนี่อายุแค่สิบแปดก็จะยืนไม่ไหวอยู่แล้ว มาเออต้องกันไม่ให้ลูกชายลงไปตรวจสอบหน้ายายแม่มดอย่างที่เขาบอก แต่แล้วผู้ดูแลคนหนึ่งก็วิ่งมา จากนั้นคลาดก็ทำงานคุ้ยในถ่านหินต่อไป ตั้งแต่ต้นจนจบปลายทางแร่และสามารถเห็นหลังโก่งของกรรมกรหญิงที่แย่งกันเก็บหินได้ ด้านนอกลมพัดน้อยลงอย่างกระทันหัน ความชื้นหนาวเย็นเยียบยังคงหล่นมาจากท้องฟ้าสีเทา กรรมกรเหมืองคุ้มไหล่พลางกอดอก เดินกระจัดกระจายกันไปด้วยก้าวที่ซัดเซ ทำให้เห็นกระดูกใหญ่ของเขาโผล่อยู่ใต้เสื้อผ้าบาง ในแสงสว่างยามกลางวัน พวกเขามองดูเหมือนกลุ่มพวกนิโกรที่เดินลุยโคลน บางคนยังไม่ได้กินแซนด์วิชด้วยซ้ำ ขนมปังที่เอามาจากบ้านยังคงซุกอยู่ระหว่างเสื้อเชิ้ตและเสื้อนอก ทำให้ดูเหมือนคนหลังโกง ดูสิ บูตรูมาแน่ะ ซาสลีบอกพลางหัวเราะ โดยไม่หยุดเดิน เรอวากทักทายกับคนเช่าห้องพักของเขาสองสามคำ เขาเป็นชายผิวคล้ำตัวใหญ่อายุราวสามสิบห้าปี มีใบหน้าขรึมน่านับถือ อาหารเย็นเสร็จแล้วหรือหลุย ฉันคิดว่าเสร็จ เมียข้าคงอารมณ์ดีสินะวันนี้ ก็ดีอยู่นะ พวกกรรมกรกะใหม่กำลังเข้ามาที่เหมือง และเหมืองก็เริ่มกลืนคนงานกลุ่มใหม่กลุ่มแล้วกลุ่มเล่า ช่วงนี้เป็นกะบ่ายสามโมง มีคนจำนวนมากขึ้นสำหรับเหมืองที่หิวกระหาย กรรมกรเหมืองที่ยังสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเข้าแทนที่พวกขุดเดิมที่ส่วนลึกของอุโมงค์ เหมืองไม่มีเวลาพักเลย ไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันก็จะมีแมลงมนุษย์เข้าไปขุดหินซึ่งอยู่ใต้ไร่บีทลงไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย ฟุต ชองแรงกำลังอธิบายแผนการอันซับซ้อนที่เขานำไปใช้เพื่อจะได้ยาสูบราคาสี่ซูด้วยเงินเชื่อ ขณะที่ลีดี้เดินตามหลังมาห่างๆ แคทเธอรีนเดินต่อมาพร้อมกับซาสลีและเอเตียนไม่มีใครพูดจากัน จนกระทั่งมาถึงโรงเตี๊ยมรอวองตาด มาเออและเรือวากก็ตามมาทัน ถึงแล้วไง มาเออบอกกับเอเตียน แกอยากจะเข้าไปข้างในไหม คนในกลุ่มแยกย้ายกันไป แคทเธอรีนยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง มองดูชายหนุ่มเป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาใหญ่ของหล่อนซึ่งมีความใสเขียวขจีเหมือนน้ำในลำธารดูเหมือนจะเห็นชัดตัดกับใบหน้าที่ดำด้วยถ่าน หล่อนยิ้มและเดินหายไปกับคนอื่นๆบนถนนเนินสูงตัดไปสู่หมู่บ้าน โรงเหล้าตั้งอยู่ระหว่างหมู่บ้านและเหมืองตรงทางแยกของถนนสองสาย เป็นอาคารก่อด้วยอิฐสองชั้นทาสีขาวโดยตลอด ส่วนหน้าต่างนั้นตัดกับขอบสีฟ้า ป้ายสี่เหลี่ยมตรึงไว้ที่ประตูมีตัวอักษรสีเหลืองเขียนว่า รอวงตาดราซองเนอร์เจ้าของ เบื้องหลังร้านมีที่เล่นเกมพายพิณ มีรั้วต้นไม้กั้นไว้ ทางบริษัทเหมืองพยายามทุกทางที่จะซื้อที่ดินผืนเล็กที่อยู่ท่ามกลางที่อันกว้างขวางของตน ทั้งยังไม่พอใจที่โรงเหล้าแห่งนี้มาตั้งอยู่กลางทุ่งตรงทางเข้าเหมืองอีกด้วย เข้ามาข้างในสิ มาเออกล่าวซ้ำกับเอเตียน ห้องเล็กนั้นดูว่างเปล่าแต่ดูแจ่มใส กำแพงสีขาวมีโต๊ะสามตัว เก้าอี้สิบสองตัว บาร์จำหน่ายเครื่องดื่มทำด้วยไม้สนไม่ใหญ่ไปกว่าตู้ในครัว มีเหยือกเหล้าอยู่ไม่เกินสิบใบ ขวดเหล้าสามขวด เหยือกใส่น้ำและถังเบียร์สังกะสีเล็กๆ พร้อมด้วยจุกทำด้วยดีบุก นอกนั้นก็ไม่มีอะไรอีก ไม่ว่าจะเป็นภาพ หิ้ง หรือการละเล่นอะไร ไฟจากถ่านหินกำลังไหม้อยู่ในเตาเหล็ก ซึ่งถูกขัดเสียมันเป็นประกาย ส่วนพื้นนั้นใช้ทรายสีขาวเทเกลี่ยไว้บางๆ เพื่อซับความชุ่มชื้นของชนบทที่มีอยู่ตลอดเวลา เบียร์ถ้วยสิ มาเออสั่งแม่สาวผมบลอนด์ร่างใหญ่ลูกสาวของเพื่อนบ้าน ซึ่งมาช่วยดูแลร้านเป็นบางครั้ง ราซองเนอร์อยู่ไหม ขณะที่หล่อนเปิดจุกถังเบียร์ หญิงสาวตอบว่าเดี๋ยวเจ้าของร้านจึงจะกลับมา มาเออยกถ้วยดื่มช้าๆ ช่วยชะล้างฝุ่นถ่านหินที่ติดอยู่ตามลำคอ โดยไม่วางแก้วลงเลย เขาไม่ยักบอกเพื่อนว่าจะเลี้ยง ส่วนลูกค้าอีกคนหนึ่งเป็นกรรมกรเหมืองถ่านหินตัวมอมแมมเปียกโชก กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะดื่มเบียร์เงียบๆ ด้วยท่าทางเหมือนกำลังนั่งสมาธิ อีกคนหนึ่งเข้ามาส่งสัญญาณบอกขอเบียร์ พอดื่มเสร็จ จ่ายเงินแล้วก็ออกไปโดยไม่ได้พูดจาสักคำเดียว จากนั้นชายร่างล่ำสันวัยสามสิบแปดก็ปรากฏตัวขึ้น ยิ้มกราดบนใบหน้ากลมของเขา ซึ่งหนวดเคราถูกโกนเสียเกลี้ยงเกลา เขาคือราซองเนอร์ซึ่งเดิมเป็นกรรมกรขุดถ่านหินเช่นกัน แต่ถูกบริษัทไล่ออกหลังจากการสไตรค์ยุติลงเมื่อสามปีก่อน เขาเป็นกรรมกรชั้นยอด ทั้งยังเป็นนักพูดที่ดีด้วย และได้เคยตีแผ่ความทุกข์ยากของกรรมกร ฉะนั้นจึงได้เป็นหัวหน้าของบรรดากรรมกรที่ไม่พอใจ ภรรยาของเขาก็เช่นกันกับภรรยากรรมกรเหมืองหลายคนที่มีบาร์ขายเหล้า ดังนั้นเมื่อเขาถูกไล่ออกจากงานจึงหันมาดำเนินกิจการเอง หาเงินจำนวนหนึ่งตั้งร้านเหล้าอยู่หน้าเหมืองเรอโวเลอร์ เป็นการท้าทายบริษัทไปด้วยในตัว ร้านขายเหล้าดำเนินไปด้วยดีและกำลังกลายเป็นที่ชุมนุม เขาเริ่มเฟื่องฟูขึ้นเนื่องจากความโกรธที่เขาเองคอยยั่วยุขึ้นในหัวใจของสหายเก่าทั้งหลายนั่นเอง นี่ไง คนที่ฉันจ้างไว้เมื่อเช้านี้ มาเอออธิบายทันที มีห้องว่างสักห้องไหม พอจะให้เขาอยู่เช่าอยู่จนกว่าจะถึงวันจ่ายค่าจ้าง ใบหน้าอันกว้างของราชองเนอร์มีแววสงสัยขึ้นมาขณะหนึ่ง เขาชำเลืองดูเอเตียน แล้วก็ตอบโดยไม่สนใจที่จะกล่าวคำว่าเสียใจด้วยซ้ำ เต็มทั้งสองห้องไม่ได้หรอก เอเตียนหวังอยู่แล้วว่าจะได้รับคำปฏิเสธ แต่กระนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจทั้งออกแปลกใจที่ตนเองเกิดความรู้สึกผิดหวังที่ต้องจากไป ที่จริงก็ไม่สำคัญอะไร เขาก็จะไปอยู่แล้วทันทีที่ได้เงินสามสิบซู กรรมกรเหมืองที่นั่งดื่มอยู่ที่โต๊ะลุกออกไปแล้ว กรรมกรอื่นทยอยเข้ามาทีละคนเพื่อล้างคอหอย แล้วต่างก็เดินกลับออกไปด้วยท่าทางเก้อๆ เหมือนกับว่ามาทำงานล้างคอให้เสร็จๆไป ด้วยความพอใจเงียบๆ ไม่ยินดียินร้ายอะไรทั้งนั้น มีอะไรหรือเปล่าล่ะ ราซองเนอร์ถามมาเอออย่างจริงจัง ขณะที่เขาจิบเบียร์ที่เหลือ เขาชำเลืองดูรอบห้อง เห็นว่ามีแต่เอเตียนเท่านั้นที่ยังคงอยู่ มีสิ เรามีเรื่องยุ่งขึ้นมาอีกแล้ว คราวนี้เรื่องค้ำเสาไม้ เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ราซองเนอร์ฟัง ใบหน้าเจ้าของร้านเหล้าแดงก่ำ บ่งอารมณ์รุนแรง ทั้งผิวหน้าและดวงตาในที่สุดเขาก็ระเบิดออกมาว่า เอาละ ถ้าพวกมันตัดสินใจจะลดค่าแรงแล้วก็ มันจะต้องชิบหายแน่ การที่เอเตียนยืนอยู่ที่นั่นด้วย ทำให้เขารำคาญ แต่เขาก็ยังคงพูดต่อไป นานๆก็ชำเลืองดูชายหนุ่มด้วยหางตาเสียทีเป็นนัยๆ เขาพูดถึงผู้จัดการใหญ่ เมอร์ซิเออร์ ออร์โนโบ ภรรยาของเขา หลานชายของเขา ไอ้หนูเนเกล โดยไม่เอ่ยชื่อพวกนั้นตรงๆ เขาย้ำว่าสิ่งต่างๆจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ และสักวันหนึ่งทุกอย่างจะต้องระเบิดขึ้น เขาพูดว่าความทุกข์ยากนั้นใหญ่หลวงนัก และเล่าว่าบรรดาโรงงานต่างๆพากันปิดและคนงานต้องทิ้งถิ่นของตัวเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว เขาเองต้องให้ขนมปังแก่คนที่อดไปเปล่าๆมากกว่าหกปอนด์ต่อวัน วานนี้เขาได้รับทราบว่าเมอร์ซิเออร์เดอเนแรง เจ้าของเหมืองใกล้เคียงไม่ทราบจะจัดการอย่างไรดี นอกจากนั้นเขายังได้จดหมายจากเมืองลิน เต็มไปด้วยข่าวไม่สู้ดีทั้งนั้น จดหมายได้มาจากคนที่แกเห็นมาที่นี่คืนนั้นแหละ เขาพูดพึมพำ แต่ภรรยาของเขาเข้ามาขัดจังหวะ หล่อนเป็นหญิงรูปร่างผอมสูงแก้มแดง และมีหัวรุนแรงทางการเมืองมากกว่าสามี จดหมายปรูชารึ หล่อนพูด อา ถ้าเขามาจัดการที่นี่ละก็ทุกสิ่งจะดีขึ้นแน่ เอเตียนซึ่งยืนอยู่นานพอควรพอจะเริ่มเข้าใจอะไรขึ้น ทั้งเขาเองก็ถูกกระตุ้นจากการพูดถึงความยากแค้นและการแก้เผ็ด การเอ่ยชื่อปรูชาทำให้เขาสะดุ้งและพูดออกมาดังๆราวกับว่าพูดอยู่กับตัวเอง ฉันรู้จักปรูชา พวกเขามองชายหนุ่ม แต่เขาก็ยังพูดต่อไป ใช่ ฉันเป็นช่างไฟ และเขาเป็นหัวหน้าคนงานของฉันที่ลิว เขาเป็นคนดี ฉันเองเคยปรึกษาเรื่องต่างๆกับเขาบ่อยๆ ราชองเนอร์มองเอเตียนอย่างพิจารณาอีกครั้ง สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นแสดงความเห็นอกเห็นใจทันที เขาพูดกับภรรยา มาเออ พาพ่อหนุ่มนี่มาที่นี่ เขาเป็นคนขนถ่านในกลุ่ม เพื่อจะดูว่ามีห้องว่างชั้นบนไหม และเราจะพอให้เขาอยู่ไปก่อนจนกว่าจะถึงวันจ่ายเงินได้หรือเปล่า พูดกันไม่กี่คำก็ตกลง มีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง คนที่เคยอยู่เพิ่งไปเมื่อเช้านี้เอง เจ้าของโรงเตี๊ยมดูตื่นเต้นมาก ดูเขาคึกคัก และพูดน้ำลายแตกฟอง ยืนยันว่าบรรดานายจ้างนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย และไม่เคยหวังอย่างคนอื่นในสิ่งที่ยากเกินไป แต่เมียของเขายักไหล่ อ้างว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ชอบธรรมก็ย่อมถูกต้อง เอาละ ลาก่อน มาเออสอดขึ้นและเอ่ยต่อไปว่า ไม่มีอะไรจะมากันไม่ให้เราลงไปในเหมืองหรอก และตราบใดที่เราต้องลงไป ก็คงจะมีพวกเราหลายคนที่จะปนกัน แกเองก็ดูมีความสุขดี หลังจากที่ออกจากเหมืองมาสามปี ใช่ ก็พอตั้งตัวได้ ราซองเนอร์พูดอย่างพอใจ เอเตียนเดินตามไปส่งมาเออที่ประตู กล่าวขอบใจเขา แต่มาเออได้แต่พยักหน้าไม่พูดอะไร ชายหนุ่มมองดูเขาเดินอย่างกระปรกกระเปรี้ยไปตามถนนเข้าสู่หมู่บ้าน นางราซองเนอร์กำลังยุ่งอยู่กับการบริการลูกค้า บอกให้เขาคอยสักครู่ แล้วจึงจะพาเขาไปที่ห้องเพื่อจะได้ทำความสะอาดร่างกาย เขาควรอยู่ต่อไปหรือนี่ เขาเกิดไม่แน่ใจขึ้นมาอีก รวมทั้งความหงุดหงิดทำให้ความคิดถึงเสรีภาพที่ได้ร่อนเร่ไปตามท้องถนน ความหิวภายใต้ดวงอาทิตย์ ยอมทรมานด้วยความยินดีที่รู้ว่าเขาเป็นนายตัวเอง นับตั้งแต่เขาได้ไปยืนอยู่ที่เนินขี้แร่ซึ่งลมพัดจัดนั้น เขารู้สึกเหมือนว่าตัวเองได้ไปใช้เวลานานปีอยู่ใต้ดิน นอนอยู่ในอุโมงค์มืด เขาไม่อยากกลับลงไปอีก ออกจะอยุติธรรมมากเกินไป หนักเกินไปและความหยิ่งในความเป็นชาย ทำให้เกิดความรู้สึกกบฏเมื่อคิดถึงการต้องทำถูกเหมือนสัตว์ที่ถูกปิดหูปิดตาและถูกกดขี่ ขณะที่เขาต่อสู้กับความคิดในการตัดสินใจนั้น สายตาก็มองกราดไปที่พื้นราบอันกว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งทำให้เขาเข้าใจทีละน้อยและรู้สึกพิศวง เขาไม่เคยคิดถึงขอบฟ้าแบบนี้มาก่อนเลย เมื่อตอนที่ตาเฒ่าบอนมอชี้ให้เขาดู ซึ่งตอนนั้นมันยังฝังอยู่ในความมืด เป็นความจริงเบื้องหน้าของเขาคือภาพโรเวอร์ลาดเอียงไปตามภูมิประเทศ พร้อมด้วยอาคารทั้งไม้และอิฐ โรงแยกแร่สีดำมะเมื่อม สำนักงาน มุงกระเบื้อง ห้องเครื่องจักรกล กลุ่มปล่องควันสูงสีแดงอ่อน สุมอยู่ที่เดียวกันอย่างน่ากลัว แต่รอบอาคารเหล่านี้ก็มีลานแผ่กว้างออกไป ซึ่งเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะใหญ่มากเท่านี้ มองดูเหมือนทะเลสาบน้ำหมึก เนื่องมาจากกองถ่านหินสูงๆต่ำๆพร้อมด้วยโครงเหล็กหนุนรางรถไฟยกสูงขึ้นดูทิ่มแทงออกมาราวกับขนเม่น และอีกมุมหนึ่งมีท่อนไม้กองสุมอยู่เหมือนพืชผลที่ถูกเก็บเกี่ยวออกมาจากป่า ทางขวามือ กองเถ้าถ่านขี้โลหะสะดุดตาเขา มันเหมือนเครื่องกีดขวางมหึมาที่สร้างขึ้นโดยยักษ์หลายตน ส่วนที่ถูกนำมาไว้นานกว่ามีตะไคร่น้ำปกคลุม ส่วนอีกกองหนึ่ง ซึ่งยังมีไฟคุเผาอยู่ในกองแรมปียังคงส่งควันขุ่นหนาออกมาทิ้งร่องรอยสนิมสีแดง ไว้บนผิวของหินเซลและหินทราย เลยกองขี้โลหะออกไปมีทุ่งกว้างยาวเป็นทุ่งข้าวสาลีและหัวผักกาดไกลสุดสายตา แต่ตอนนี้ว่างเปล่า นอกจากนั้นเป็นหนองบึงของพืชพันธุ์ที่ตายยากคั่นอยู่ระหว่างต้นวิลโลว์แคระสองสามต้น ทุ่งหญ้าที่เห็นอยู่ไกลๆมีแถวห่างของต้นป๊อปลาร์กั้นอยู่ ไกลออกไปเป็นจุดขาวๆที่แสดงว่าเป็นเมือง มาเซียนตั้งอยู่ทางเหนือและมองซูอยู่ทางใต้ ส่วนทางตะวันออกนั้นป่าไม้ของวองดามกั้นขอบฟ้าไว้ด้วยแนวสีม่วงของบรรดาไม้ไร้ใบ ภายใต้ท้องฟ้าสีเทาทึมในยามบ่ายของฤดูหนาวไร้สีสันเช่นนี้ดูราวกับว่าความเดือดร้อนของเหมืองโรเวอร์ส่งฝุ่นถ่านหินปลิวว่อนทั่วไป และได้ยึดติดอยู่บนพื้นที่ราบ ลูบไล้บนใบไม้ โรยอยู่ตามถนนหนทาง และหว่านอยู่ในพื้นดิน เอเตียนยังคงยืนดูอยู่และสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจที่สุดก็คือคลองที่ถูกขุดขึ้นและตัวเขาไม่เห็นมันเมื่อตอนที่ยังมืดอยู่ คลองนี้ไหลเป็นทางตรงจากเหมืองเลอเวอเรอไปยังมาเซียน มองดูเหมือนริบบิ้นสีเงินทึบ ยาวห้าไมล์ ถนนที่มีต้นไม้ใหญ่สองข้างสูงขึ้นจากพื้นราบ และหายลับตาไปพร้อมด้วยฝั่งที่ปกคลุมด้วยไม้สีเขียวในน้ำสีซีด ท้ายเรือบรรทุกของทาสีแดงแล่นอยู่ใกล้กับเหมือง มีอู่จอดเรือและเรือจอดอยู่ คลองที่เห็นมีเลี้ยวตัดข้ามหนองบึงและเป็นเสมือนหัวใจของที่ราบ เพราะแนวคลองนี้เองที่ใช้เป็นทางหลวงใหญ่สำหรับขนถ่านหินและเหล็ก สายตาของเอเตียนผละจากคลองไปที่หมู่บ้านซึ่งสร้างบนที่ราบ เขาสามารถเห็นได้แต่หลังคามุงกระเบื้องสีแดงของหมู่บ้านเท่านั้น จากนั้นเขาก็หันกลับมาดูเลอเวอเรอและหยุดที่เชิงลาดเนินดินซึ่งมีกองอิฐใหญ่สองกองซึ่งถูกทำขึ้นและเผาตรงนั้นเอง สามแยกของทางรถไฟบริษัทวางไปตามรั้วไม้เพื่อบริการเหมือง กรรมกรกะสุดท้ายคงลงไปแล้ว เสียงเคี้ยวที่เขาได้ยินคือเสียงครูดแหลมของรถที่ถูกผลักไปตามรางโดยกรรมกรจำนวนหนึ่ง เงาที่ดูลึกลับทั้งหลายหายไปแล้ว รวมทั้งเสียงดังครืนๆที่ไม่อาจอธิบายได้และการส่องแสงของดวงดาวที่ไม่มีใครรู้จัก ไกลออกไปเตาหลอมสูงที่ใช้ลมเป่าและเตาถ่านดูซีดไปเนื่องจากแสงในตอนกลางวัน สิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยได้แก่เสียงไอเสียดังมาจากเครื่องสูบน้ำ ซึ่งดังเหมือนเสียงหายใจฝืดและหนักหน่วง ราวกับเสียงหายใจของยักษ์มารซึ่งไม่มีอะไรจะทำให้มันรู้สึกอิ่ม และมาบัดนี้ลมหายใจเป็นไอออกมาของมันนั้น เขาสามารถเห็นได้แล้ว เอเตียนตัดสินใจอย่างกระทันหัน บางทีเขาคิดว่าคงจะได้เห็นดวงตาของแคทเธอรีนที่นั่น ตรงทางเข้าหมู่บ้าน แต่ที่น่าจะเป็นไปได้คือเขาคิดว่าลมของจิตใจกบฏกำลังพัดจากเรอเวอเรอร์ เขาเองก็ไม่แน่ใจนัก แต่ก็ต้องการกลับลงไปเหมืองเพื่อขานรับและต่อสู้ เขาคั่งแค้นเมื่อคิดถึงบรรดาคนสามัญเหล่านั้นซึ่งตาเฒ่าวอนมอร์พูดถึง และคิดถึงเทพเจ้าที่ไม่มีใครรู้จัก เทพเจ้าที่โลภไม่รู้จักอิ่ม และกำลังซุ่มอยู่ที่ไหนสักแห่ง และผู้คนผู้ยากไร้หิวโหยนับหมื่นได้สังเวยเนื้อให้